สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จนางพญานะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคี ของพ่อใหญ่มหานะครับ มา เข้ากล้องขยายแล้วก็มา ส่อง เป็นเพื่อน กับ พวกเราทุกคนในยามเย็นนะครับ ไม่ว่าเราจะ เดินทางไปไหน ทำอาชีพอะไร ก็ขอให้มีความสุขนะครับ แคล้วคลาด รอดปลอดภัย ทุกเส้นทางนะครับ เช่นเคยนะครับ พ่อใหญ่มหาได้นำเอา พระเนื้อผง อายุการสร้างของท่านก็ไม่ต่ำกว่าเกือบสี่ร้อยปีนะครับ สมเด็จนางพญาพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้มากมายหลายคลิปหลายตอนเลยทีเดียว เพื่อนๆก็ลองเข้าไปเสิร์ชหา ได้นะครับ ถ้าจะกล่าวอีกก็จะเป็นการซ้ำกันนะครับ เป็นเพียงว่าคลิปนี้ อยากจะนำ ออกมา ให้เพื่อนๆได้ดูตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆได้ พูดคุยถามไถ่กันมานะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับได้กล่าวถึงเรื่องของอจินไตย อภิญญาหก เอตทัคคะของพระอรหันต์ รวมทั้งสวรรค์ทั้งหกชั้นนะครับ รวมทั้ง อรูปพรหมสิบหก ด้วยนะครับ เป็นการมอง ในมุมมองของตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ควรจะเป็น พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ย มีพลังงานบางอย่างนะครับ ที่เรามองไม่เห็น ที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านปลุกเสกจนมีคราวหนึ่ง พ่อหลวงรัชกาลที่สี่ถึงกับตรัสว่า ครัวโตใช้คาถาบทไหนปลุกเสกสมเด็จวัดระฆังจึงได้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ท่านก็ตอบไปว่า ใช้คาถาทินบัญชรนะครับเพื่อนๆนี่แหละ เรียกว่าเป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็น นะครับ พ่อใหญ่มหาได้รับปากว่าจะกล่าวถึง มิติให้เรา ได้รับทราบกัน มิติที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย เราคุ้นเคยกัน บวกกับมิติที่สี่คือเวลา ที่มนุษย์สามารถ ไปได้ด้วยกายภาพที่ตัวเองสร้างขึ้น นะครับ กายภาพที่ตัวเองสร้างขึ้นก็หมายความว่าสร้าง <laughs> สร้างเครื่องบินสร้าง เครื่องยิงจรวดสร้างเรื่องสถานี อยู่บนอวกาศสร้างดาวเทียม สร้างยานอพอลโลไปดวงจันทร์ประมาณนี้แหละครับสร้างเครื่องบินสร้างทุกอย่างที่เรา ไปได้ ด้วยความเร็วแสงนี่แหละครับ ที่เราเห็นว่าเรานั่งเครื่องบินเราขับรถเราทำอะไรทุกอย่างได้นี่ก็ ยังติดอยู่ในแค่ มิติที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่คือเวลา มิติหนึ่งก็คือเส้นตรง มิติที่สองก็คือความยาวมิติที่สามก็คือความกว้าง ความสูงนะครับเพื่อนๆคือเอาง่ายๆห้องสี่เหลี่ยมนะครับนั่นแหละ ห้องสี่เหลี่ยมนี่แหละมียาวสูงกว้างนี่แหละมิติสามมิตินี้ ส่วนมิติที่สี่ก็คือเวลา เรา เราไปอยู่ในห้องอ่ะตัวเราไปอยู่ในห้องอ่ะ เราจะอยู่จุดไหนของห้องมุมไหนของห้องบนเหนือล่างใต้ฝางอะไรก็แล้วแต่ตัวเราอยู่ในห้องอ่ะ เราอยู่ในช่วงของเวลาไหนอยู่ในช่วงของเหตุการณ์ยังไง นั่นแหละเขาจึงเรียกว่าสามมิติบวกสี่เวลา ยังมีคำถามอีกว่าเอาแล้วหนึ่งมาจากไหนศูนย์อยู่ตรงไหน นะครับศูนย์ก็คือ บ่อเกิดของ บิ๊กแบงนะครับเล็กๆจุดเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ สุญญตานะครับเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่มี เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนี่แหละคือกลไกของธรรมชาติกลไกของจักรวาล จุดเดียวก็คือสุญญตาเลขศูนย์เนี่ยจากไม่มีอะไรมาเกิดก่อมีจักรวาลขึ้นเป็นอเนกอนันต์ นะครับ ศูนย์ก็คือเท่ากับพลังงานเหมือนเม็ดงาเพื่อนๆเล็กเท่ากับเม็ดงาแต่ว่าพลังความหนักความหน่วง เท่ากับ โลกทั้งใบความหนาแน่นของมันนะเพื่อนๆเม็ดงานี่ไม่เยอะใช่ไหมครับเล็กๆเท่ากับเม็ดงาเนี่ยเล็กๆเท่ากับเม็ดงาแต่ว่าความหนักความหน่วง เท่ากับโลกทั้งใบอ่ะเพื่อนๆพอระเบิดออกมาก็นั่นแหละครับจากศูนย์ก็กลายเป็น จักรวาลเป็นอนันตจักรวาลไป นะครับ ที่เล่าให้ฟังนี้ก็หมายถึงว่ามนุษย์เราทุกคนอยู่ใน สามมิตินี้นะครับบวกกับเวลา แต่มิติที่ห้าที่พระมหาได้บอกไว้ก็คือการบวกกับอวกาศ การบวกอวกาศนี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวนะอยู่ในเรื่องใกล้ตัวนี่แหละครับอยู่กับพวกเราทุกคนนี่แหละ นะครับ พระพุทธเจ้าเราพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายเนี่ยท่าน ท่าน